เนี่ยพอจะเริ่ม พูดธรรมะก็จับอารมณ์นิ่งแล้วหลับตาแล้วก็เริ่มจะหลับแล้วเนี่ย ผู้ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ในโลกนี้ก็ ปฏิบัติโดยเข้าใจผิดแบบนี้นะ คืออยู่ๆก็จับ อารมณ์นิ่งเฉย ว่างๆขึ้นมาเลย เนี่ย แล้วเข้าใจว่าอันนี้คือการปฏิบัติที่ถูกต้องส่งอารมณ์สมาธิ อันนี้ไม่ได้เป็นส่งอารมณ์สมาธิอะไรเลย อันนี้ไม่ได้ เป็นอารมณ์สมาธิอันนี้มันแช่เฉย แช่ติดอยู่ในอารมณ์ไม่ใช่ว่าเป็นอารมณ์สมาธิ อารมณ์สมาธิเนี่ยมันรู้อารมณ์มันไม่แช่อารมณ์ เดี๋ยวพวกท่านยังไม่เข้าใจแยกไม่ออกระหว่างรู้อารมณ์ กับติดแช่ในอารมณ์ ถ้าติดแช่ในอารมณ์มันเป็นกิเลสอย่างเดียวมันไม่เป็นทั้งสมถะไม่เป็นทั้งวิปัสสนาเลย สมถะคือใจที่มันสงบสงบรู้ วิปัสสนาปัญญารู้แจ้ง ไอ้นี่มันติดอยู่ในอารมณ์อย่างเดียวเลยเนี่ยมันจับอารมณ์ขึ้นมาสร้าง อารมณ์ให้มัน ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย แล้วก็ จับอารมณ์นั้นไว้ สร้างเองแล้วก็เสพเอง เสพอารมณ์ที่สร้างโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบเงียบ แล้วสักครู่ก็จะนั่งหลับ คอหักสับประงกป๊อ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 กแต่ละคน โดยเข้าใจว่าเนี่ยคือ เป็นอารมณ์สมาธิส่งอารมณ์สมาธิไว้อันนี้ไม่ได้เป็นสมาธินะ มันไม่ได้เป็นอารมณ์สมาธิ อันนี้มันถูกอารมณ์ดูดเข้าไป เขาเรียกว่าติด หลงติดอยู่ในอารมณ์ที่ตัวเองสร้างเป็นเครื่องล่อจิตไว้ แต่อันนี้ตัวเองไม่ได้ มีความรู้สึกว่าสร้างเป็นเครื่องล่อจิต แต่เข้าใจผิดว่า ใจของเราสบายว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบเงียบ มันคือเริ่มต้นก็ผิดทางเลย คือ อารมณ์เนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อล่อจิตไม่ให้ฟุ้งซ่าน อารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบเงียบเนี่ย มันเป็นอารมณ์ที่ปรุงแต่งสร้างขึ้นมา แล้วก็เพื่อมาล่อจิตไว้มาล่อไม่ให้ฟุ้งซ่าน ชื่อมันก็บอกแล้วว่าล่อ มาล่อจิตไว้ไม่ให้ฟุ้งซ่าน อันนี้ก็เป็น1 ใน 40กรรมฐานก็พอจะใช้ได้1 ใน 40กรรมฐานพุทโธพุทโธ ธัมโมสังโฆ หรืออสุภกรรมฐานมรณานุสติ ก็ใช้ได้ทั้งหมดเนี่ย แต่อารมณ์ที่เราไปสร้างแบบเนี้ย มันหลงมันจะหลงอารมณ์เข้าไปติดอยู่ในอารมณ์ เพราะอารมณ์ใน40กรรมฐานมัน ที่พระพุทธเจ้าให้มาเนี่ย เช่นอสุภกรรมฐานเนี่ยมันก็หลงไม่ได้แล้วเน่าเปื่อยผุพังสกปรก มรณานุสติตายเน่าเปื่อยมันจะไปหลงอารมณ์เหมือนกันได้ไง ภาวนาพุทโธระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังคุณ อันเนี้ยเอากรรมฐานถ้าจะเอากรรมฐานแบบนั้นกรรมฐานใน40กรรมฐานที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ดีกว่า ไปสร้างอารมณ์ขึ้นมาที่มันใช่เป็นล่อจิตเนี่ยโปร่งโล่งเบาสบายว่างโล่งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอารมณ์ล่อจิตถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอารมณ์ล่อจิตก็พอจะได้แต่มันยากเพราะอะไร เราเข้าใจว่ามันเป็นจิตเลยหรือเป็นใจของเราเลยตัวนี้มันไม่เป็นเครื่องล่อจิตซะแล้วเข้าใจว่า จิตใจของเราดีมากเลยว่างโล่งโปร่งเบาสบายสบายเงียบเฉยสงบนิ่ง มันไม่ได้เป็นเครื่องล่อจิตซะแล้วเนี่ยไม่ล่อจิตที่ไม่ให้ฟุ้งซ่านแต่มันยึดเอาตรงเนี้ยที่สร้างเนี่ยมาเป็นจิตหรือใจของตัวเองเลยว่าจิตใจของตัวเองอะว่างโล่งโปร่งเบาสบาย แท้จริงจิตใจของตัวเองอะเป็นทุกข์อยู่ มีความทุกข์มีความห่วงใยมีกังวลไม่อยากให้เป็นอย่างนู้นไม่อยากให้คิดเรื่องนี้ไม่อยากให้คิดเรื่องนั้น ก็เลยสร้างอารมณ์ขึ้นมาหลอกลวงจิต มันไม่ใช่เป็นเครื่องล่อจิตซะแล้วมันกลายเป็นอารมณ์หลอกลวงจิตแล้วสุดท้ายตัวเองก็ติดกับในอารมณ์นั่นเอง แล้วก็เสพอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบายเบาๆแล้วก็ไม่ยอมรับรู้โลกปัญหาของโลกไม่ยอมรับรู้ปัญหาเรื่องของใครไม่ยอมรับรู้ปัญหาเรื่อง ของสุขภาพร่างกายตัวเอง ว่า ไม่ว่าใครจะเป็นอย่างไรโลกนี้จะเป็นยังไงร่างกายจิตใจจะเป็นยังไงใจของเราเป็นสุข ใจของเราเป็นสุขยิ้มแย้มแจ่มใส ใจของเราเป็นสุขแต่คนใน วัดทั้งหมดเห็นว่าเราเนี่ยทุกข์มากกว่าใคร หลังสีออกมาหน้าตาผิวพรรณหมองคล้ำ ดำมืดไปหมดเนี่ยแต่เราเนี่ย คนเดียวที่เรารู้สึกว่าเราเป็นสุขเพราะอะไร เราไปสร้างอารมณ์หลอกตัวเองขึ้นมาแล้วเราก็เสพอยู่ในอารมณ์นั้น ว่าเราว่างใจจิตใจของเราว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบเงียบ ไม่อะไรอะไรกับใคร อันเนี้ย สร้างอารมณ์นี้ขึ้นมาหลอกลวงจิตแล้วตัวเองก็หลงเสพในอารมณ์นี้ ส่วนใหญ่พวกที่สร้างแบบนี้จะเป็นโรคจิต โรคจิตพอสร้างมาเข้าเป็นโรคจิต เป็นโรคจิตคือค่อยๆถดถอย จากโลกจิตใจอะถดถอยจากโลกของความเป็นจริง แล้วเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง โลกที่ตัวเองสร้างไว้ คืออารมณ์ที่มันสดใสเป็นวิมานอยู่ในใจว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบเงียบเป็นวิมานใจ แล้วก็ตัวเองอะจิตใจของตัวเองเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในโลกนั้น ไม่ยอมรับรู้โลกตามความเป็นจริงไม่แก้ปัญหา ของโลกไม่แก้ปัญหาของครอบครัวไม่แก้ปัญหาของการทำงานไม่แก้ปัญหาของร่างกายสุขภาพร่างกายจิตใจตัวเอง แต่หนี ความเป็นจริงเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัว มโนความรู้สึกสร้างความรู้สึกไว้แล้วก็ หนี ว่าตรงนี้ใจของตัวเองอะสบาย ทำแบบนี้มันคล้ายๆกับว่า ชอบกินอาหารอร่อยอร่อยเนี่ยแต่ไม่มีจะกินแล้วก็มโนภาพสร้างอาหารนั้นขึ้นมาหรือสร้างขนมที่อร่อยอร่อยนั้นขึ้นมาในอากาศ แล้วก็มีความมโนสร้างความรู้สึกว่าเราได้ไปกินอาหารนั้นได้ไปเสพอาหารนั้น แล้วก็ มโนว่าอิ่มแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทั้งที่ท้องหิวคือใจยังเป็นทุกข์อยู่ใจกัดหนองอยู่ อันนี้ไม่ได้เป็นทั้งอารมณ์สมถะไม่ได้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเลย แล้วก็ตัวเนี้ยได้ความไม่เข้าใจคิดว่ามันถูกต้องหลวงตาห้าม บอกว่ามันไม่ถูกก็ไม่เชื่อ เพราะตัวเองยืนยันว่ามันถูก พุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้นะไม่ได้สอนให้เสพอารมณ์แบบนี้ พุทธเจ้าสอนให้รู้อารมณ์ละอารมณ์ รู้อารมณ์ละอารมณ์ไม่ใช่ว่าสอนให้เสพอารมณ์ พวกเรานี่ยัง แยกไม่ออกนะ นี่มันสร้างอารมณ์ขึ้นมาแล้วเสพเอง แล้วกลายเป็นจิตใจของตัวเองซะแล้วไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องล่อจิตไว้ ถ้าความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าสร้างเป็นมโนบ้านน้อยหอยสัง สร้างเป็นวิมานใจเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเครื่องล่อจิตแล้ว ส่วนใหญ่มันก็เสพอารมณ์นั้นแล้วเข้าไปอยู่ในอารมณ์นั้นเลย ถ้ามันเป็น สมถกรรมฐานมันต้องเป็นเครื่องล่อจิตใน40กรรมฐานที่พระเจ้าตรัสให้ไว้นั่นแหละเช่นพุทโธพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆ หรือว่าอวัยวะ32อาการ32หรือว่ามรณานุสติความตายเน่าเปื่อยผุพังหรืออสุภกรรมฐานความสกปรกหนังหุ้มขี้แผ่นเดียวนั่นตัวเราเนี่ย พิจารณาลงที่ตัวเรานี่เนี่ย อาการ32ก็ตัวเรานี่แหละภายในตัวเรานี่เนี่ยอาการ32ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตเส้นนสยามตับปอดหัวใจน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะเนี่ย ก็พิจารณาลงในตัวเรานี่นะอสุภกรรมฐาน ความสกปรกของร่างกายหนังหุ้มขี้แผ่นเดียว เจาะรูออก เจาะรูอะไรก็มีขี้ไหลออกมาทุกรู มรณานุสติก็ความตายของเรานี่แน่ตายหน้าเปื่อยผุพังเนี่ยกรรมฐานถ้าจะปฏิบัติในกรรมฐานพุทธเจ้าให้ไว้ดีกว่า อย่าไปทำแบบในสิ่งที่ไม่ได้พุทธเจ้าไม่ได้สอนหลวงตาก็ไม่ได้สอน ปฏิบัติเนี่ย มันต้องรู้ความเคลื่อนไหว ลมหายใจเข้าออกเคลื่อนไหวอานาปานสตินั่นก็คือกาย พิจารณาในสติปัฏฐานสี่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ย สติปัฏฐานสี่นี่มันพุทธเจ้าสอนทางนี้ทางเดียวที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยทางอื่นนอกจากนี้ไม่มี ก็พิจารณาลงในร่างกายจิตใจของตัวเองเนี่ย จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็ร่างกายจิตใจของตัวเองเนี่ยเห็นสัจธรรมความจริง พิจารณาอย่างอื่นไม่มันนอกคำสอน ไปจับอารมณ์แบบนี้ไม่ใช่เสพอารมณ์ พิจารณาลงในกายในกายก็ลมหายใจเข้าออกเนี่ยกาย ลมหายใจเข้าออกตัวเองเนี่ยกายในกาย ก็รู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริง รู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงไม่ ความรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยไม่หลุดไม่ขาดวรรคขาดตอน รู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกเคลื่อนไหว แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกเคลื่อนไหวตามความเป็นจริง ทุกปัจจุบันขณะรู้ลมหายใจเข้าออกเคลื่อนไหวตามความเป็นจริงทุกปัจจุบันขณะ โดย ไม่ทิ้งรู้ลมหายใจเข้าออกหลงไปคิด อะไรเพลิดเพลินเจริญใจฟุ้งซ่านไปเพลิดเพลินเจริญใจ ให้เหลือรู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงไม่ทิ้งลมหายใจไปหลงคิดเพลิดเพลินเจริญใจฟุ้งซ่านไป ให้มันมีความรู้ต่อเนื่องเหมือนกับเปิดไฟสว่างไว้ไม่ติดติดดับดับความรู้ เหมือนกับเปิดไฟสว่างจ้าไม่ติดติดดับดับความรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยตามความเป็นจริงก็รู้ให้ต่อเนื่องไม่ขาดสายอย่างนั้นแหละเหมือนกับเปิดไฟไว้ เมื่อความรู้ลมหายใจเข้าออกต่อเนื่องไม่ขาดสายได้แล้วเนี่ยก็เรียกว่า สำเร็จในขั้นที่หนึ่งแล้ว ในขั้นที่เริ่มฝึกหัดดูกายในกาย แล้วก็ เมื่อความรู้ไม่ขาดวรรคขาดตอนในลมหายใจเข้าออกแล้วเนี่ย ก็ สังเกตตรงผู้รู้นี่แน่ผู้รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ผู้รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ระหว่างที่รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ขาดวรรคขาดตอนเนี่ย ก็จะคิดผู้รู้เนี่ยก็จะคิดนึกตึกตองปรุงแต่ง อะไรตลอดเวลาที่รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่นั้น จะคิดนึกตึกตองผู้รู้เนี่ยจะคิดนึกตึกตองปรุงแต่งตลอดเวลาไม่มีหรอกผู้รู้ที่ไม่คิดนึกตึกตองปรุงแต่ง ผู้รู้เนี่ยจะคิดนึกตึกตองปรุงแต่งตลอดเวลา ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเรียกว่ากาย กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็ ผู้รู้เนี่ยผู้รู้ลมหายใจออกเข้าออกเนี่ยคือคิดนึกตึกตองปรุงแต่งตลอดเวลาเนี่ย ก็คือวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์ในขันธ์ที่ห้า ทำงานร่วมกับเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ ก็จะ เมื่อรู้ผู้รู้ลมหายใจเข้าออกก็จะคิดนึกตึกตองปรุงแต่งตลอดเวลาก็คือผู้รู้ลมหายใจเข้าออกก็คือวิญญาณขันธ์ที่มารู้กาย แล้วก็มีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์มาประกอบวิญญาณขันธ์ ดังนั้นผู้รู้ จึง รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็จะคิดนึกตึกตองปรุงแต่งตลอดเวลาผู้รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย เพราะว่ามันมีเวทนาสัญญาสังขารเจตสิกอีกสามขันธ์ มาประกอบรู้ ทุกปัจจุบันขณะ วิญญาณขันธ์เนี่ยจะทำงานรู้อิสระไม่ได้ จะต้องทำงานร่วมกับเจตสิกอีกสามขันธ์คือเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ ดังนั้นเวลารู้อะไรมันจึงรู้ว่าเนี่ย มันถูกใจถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนาไม่ถึงขั้นถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา ไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา เวทนามันก็อยู่ในรู้นี่แน่ รู้แล้วถูกใจไม่ถูกใจถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นอทุกเป็นทุกขเวทนาถ้าไม่เป็นไม่ถูกไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา สัญญาก็จำได้ไหมรู้ สังขารก็คิดปรุงแต่ง ก็เอาความจำมาคิดปรุงแต่งในใจระหว่างรู้นั่นแหละ นั้นผู้รู้เนี่ยมันจะคิดตลอดเวลา ไม่มีหรอกผู้รู้ที่ไม่คิดรู้เฉยๆไม่มี รู้เฉยๆไม่มีนะ ไม่มีหรอกรู้เฉยๆอ่ะ ผู้รู้ที่รู้เฉยๆไม่มี จงจำไว้เลยไม่มีโดยเด็ดขาดไม่มีนะผู้รู้เฉยๆไม่มี เพราะว่าผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะจะต้องมีเจตสิกเข้าประกอบ เสมอเลยวิญญาณขันธ์ที่เป็นผู้รู้ทำงานเดี่ยวๆไม่ได้ขันธ์ห้าเนี่ย ทุกปัจจุบันขณะรู้อะไรจะต้องมีเจตสิกเข้าประกอบคือเพราะเจตสิกเนี่ยเวลาเขาแปลคือเกิดพร้อมวิญญาณขันธ์ดับพร้อมวิญญาณขันธ์คือเกิดพร้อมจิตดับพร้อมจิต วิญญาณขันธ์ที่แต่ละดวงเนี่ย ที่เกิดมารู้อารมณ์เนี่ยวิญญาณขันธ์คือรู้อารมณ์รู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์อาการของใจแล้วมีเจตสิกเข้าประกอบเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์เข้าประกอบ เพราะฉะนั้น เจตสิกเนี่ยมันจะเกิดพร้อมจิตดับพร้อมจิตคือวิญญาณขันธ์เนี่ยพอไปรับรู้ขณะจิตที่ไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเจตสิกก็ต้องเข้ามาประกอบวิญญาณขันธ์นั้นแล้วก็เกิดเป็นจิตหนึ่งดวงหนึ่งดวงหนึ่งดวงดังนั้นจิตหนึ่งดวงก็ประกอบด้วยวิญญาณขันธ์เนี่ย กับเจตสิก ในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งเรียกว่าจิตหนึ่งดวง จิตจะเกิดดับได้ทีละดวงจะเกิดพร้อมกันไม่ได้ โอ้ขันธ์ห้าทำงานได้ทีละดวงทีละดวงทีละดวง ดังนั้นเวลารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยลมหายใจเข้าออกคือกาย เวลาวิญญาณขันธ์ไปรู้ลมหายใจเข้าออกก็จะมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้ามารู้ร่วมกับวิญญาณขันธ์ด้วยดังนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็รู้ผู้รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเท่ากับขันธ์ห้า รู้ขันธ์ห้าทำงาน ทั้งในปัจจุบันขณะทั้งขันธ์ห้า ทำไมจึงต้องรู้ลมหายใจเข้าออก กายเพราะว่ามันเป็นรูป แล้วก็เวทนาสัญญาสังขารก็จะประกอบ วิญญาณขันธ์ที่รู้ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ ก็รู้ทั้งลมหายใจเข้าออก รู้ลมหายใจเข้าออกก็ไม่ได้รู้เพื่อยึดก็สักแต่ว่ารู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริง เมื่อ สักแต่ว่ารู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริง ไม่ขาดวรรคขาดตอนความรู้ไม่ขาดวรรคขาดตอนก็เมื่อความรู้ไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้วก็สำเร็จในขั้นที่หนึ่งแล้วต่อไปก็ สังเกตตรงผู้รู้ด้วยพร้อมกับลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ นอกจากรู้ลมหายใจแล้วก็สังเกตตรงผู้รู้เพราะลมหายใจอ่ะเป็นเครื่องล่อผู้รู้ ให้เกิดเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมาประกอบกับวิญญาณขันธ์ที่รู้ในปัจจุบันขณะ ดังนั้นเนี่ยเวลารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยก็รู้จิตเจตสิกไปด้วย แล้วก็สักแต่ว่ารู้จิตเจตสิกไปด้วย จิตเนี่ยมันรวมทั้งวิญญาณขันธ์เนี่ยทำงานร่วมเจตสิกอ่ะ แต่พูดจิตก็เหมือนถึงวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมกับเจตสิกนั่นแหละ คือรู้ทั้งกายรู้ทั้งจิตไปด้วย การที่สักแต่ว่ารู้กายสักแต่ว่ารู้จิตเนี่ยมันเท่ากับปล่อยวางขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าล้วน สิ้นอุปทานขันธ์ห้า จะเดินทางอื่นไม่ได้ พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกพระองค์ ไม่มีผู้ใดไม่มีท่านผู้ใดไม่สิ้นอุปทานขันธ์ห้า ละอุปทานขันธ์ห้า อุปทานขันธ์ห้าก็คือกายกับจิตนี่แน่ กายก็คือลมหายใจเข้าออกเนี่ย จิตก็คือวิญญาณขันธ์เนี่ย ที่เกิดขึ้นมารู้อารมณ์อารมณ์ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เรียกว่าอารมณ์ วิญญาณขันธ์รู้อารมณ์แล้วก็เจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์ จะต้องเกิดขึ้นพร้อมกับวิญญาณขันธ์ ทำให้เกิดจิตหนึ่งดวงรู้ว่าเนี่ยถูกใจไม่ถูกใจหรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจถ้าถูกใจก็เป็นสุขเวทนาไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนา ไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา แล้วก็จำได้ไหมรู้จำอารมณ์ได้ แล้วก็สังขารคิดปรุงปรุงคิด แล้วก็เนี่ยมันก็คือจิตหนึ่งดวงรับรู้แล้วก็มา เวทถูกใจไม่ถูกใจจำได้ไหมรู้แล้วก็ มาคิดปรุงปรุงคิดว่าอะไรเป็นอะไร ขันธ์ห้าทุกปัจจุบันขณะเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกัน จะมาทำแยกขันธ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อกายและจิตเนี่ยมันก็ทำงานในการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ก็สักแต่ว่ารู้กายแล้วก็สักแต่ว่ารู้จิตคือผู้รู้ลมหายใจเข้าออกกันเนี่ย ก็สักแต่ว่ารู้กายสักแต่ว่ารู้จิต นั่นแหละคือเรียกว่าถ้าสักแต่ว่ารู้กายสักแต่ว่ารู้จิตในปัจจุบันขณะก็เรียกว่าสิ้นอุปทานขันธ์ห้าปล่อยวางขันธ์ห้า แล้วก็เหลือแต่รู้แก่ใจว่า สักแต่ว่ารู้กายสักแต่ว่ารู้จิตไม่ยึดถือทั้งกายไม่ยึดถือทั้งจิตเพราะเวทนาก็มารวมอยู่ในวิญญาณขันธ์ที่ไปรู้นั่นแหละ วิญญาณขันธ์เวทนามันก็สัญญาสังขารก็มารวมลงในผู้รู้เนี่ยมันเป็นเจตสิก ถ้าละกายและจิตได้มันก็เท่ากับว่าสักแต่ว่ารู้กายและจิตนั่นแหละเรียกว่าสิ้นอุปทานขันธ์ห้า ก็นิพพาน สิ้นอุปทานขันธ์ห้าก็รู้แก่ใจว่าสิ้นอุปทานขันธ์ห้าได้แต่รู้ขันธ์ห้า ไม่ยึดถือขันธ์ห้าสักแต่ว่ารู้นั่นแหละสักแต่ว่ารู้นั่นแหละนิพพาน นี่เป็นทางเดินพุทธเจ้าในสติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย ทางนี้เป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ สักแต่ว่ารู้มีสัมปชัญญะมีสติสักแต่ว่ารู้ กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เร็วที่สุดภายใน1วันสามารถบรรลุนิพพานได้ หากภายใน1วันไม่บรรลุนิพพานภายใน1สัปดาห์ ภายใน7วันจะบรรลุนิพพานได้ หากภายใน7วันไม่บรรลุนิพพานภายใน7เดือนจะบรรลุนิพพานหากภายใน7เดือนไม่บรรลุนิพพานการปฏิบัติเช่นนี้ภายใน7ปีต้องบรรลุนิพพานอย่างแน่แท้นี่เป็นคำตรัสและยืนยันของพุทธเจ้า ไม่ใช่หลวงตาเป็นคนเอามาพูด แต่ที่พวกเราปฏิบัติ กันอย่างนี้ไปจับอารมณ์เสพอารมณ์นี้พุทธเจ้าไม่ได้สอนนะให้รู้อารมณ์ละอารมณ์ แต่นี่ไปเสพอารมณ์แล้วก็เอาอารมณ์นั้นเป็นใจเลย ใจของเราว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบเงียบเราไม่อะไรอะไรกับใคร ไอ้นี่ไม่ได้มีในคำสอนพุทธเจ้า ไอ้อันนี้มันเดินทางกิเลส ตรงข้าม ปณิพพาน พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายเนี่ยพระอริยะเจ้า ไม่เดินทางในทางเนี้ยในทางกิเลสไม่เดินเพราะเป็นทางของกิเลสมันเป็นทางตรงข้ามนิพพาน พระอริยะเจ้าทั้งหลาย ท่านเดินในทางรู้อารมณ์ละอารมณ์ ปล่อยวางอารมณ์ ไม่ใช่ว่าไปเสพอะไรไปยึดอะไรไปเอาอะไรไม่ใช่ สักแต่ว่ารู้ เนี่ยพุทธเจ้าตรัสกับพยะ ที่เป็นฆราวาสมาอ้อนวอนพุทธเจ้าว่าให้ช่วยบอกนิพพานหน่อย ทำยังไงถึงจะรู้นิพพานพระเจ้าบอกถ้าเธอสักแต่ว่ารู้นี่แน่ เธอจะนิพพานไปยะฟังธรรมจบก็ใจก็บรรลุนิพพานเลยสักแต่ว่ารู้ ไอ้พวกเราไม่สักแต่ว่ารู้มันยึดจับ ว่างโล่งโปร่งเบาสบายเราไม่อะไรกับอะไรแล้วไม่อะไรมีค่าต่อใจใจของเราว่างโล่งโปร่งเบาสบายแล้วไปจับอารมณ์ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนี่มันสร้าง มโนสร้างวิมานใจไว้แล้วก็ ไม่ยอมรับรู้อะไรไปอยู่กับวิมานใจ ละทิ้งทางโลกละทิ้งอะไรไม่ยอมอยู่แต่ความจริงไม่ได้ละทิ้งหรอกหนีความจริง ไปอยู่กับความหลอกลวงของตัวเองแล้วสร้างความหลอกลวงตัวเองสุดท้ายก็ไม่ได้หลอกใครหลอกตัวเองอะเนี่ย